สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้พบผมคิมอะไรต่างครับเดี๋ยวนี้ผมพามาชมรถคันที่3ครับคันนี้ที่เด็ดเลยนะครับ Forza 350นะครับปี 21 ไมล์วิ่งน้อยด้วยไมล์วิ่งแค่ 8,000 กว่าโลแล้วผมนะคันนี้เปิดให้จองแล้วนะครับแค่ 2,400 นะครับประจำงวดวันที่ 16 มีนานี้นะครับอ่ะมาชมรถกันเลย นะ คันนี้เป็นปี 21 นะครับอ่ะมาดูไมล์นี่ให้ดูไมล์วิ่งน้อยจริง นะครับนี่ไมล์ 8,700 นะครับวิ่งน้อยมากนะ ใครเอาไปขับก็ขับยาวๆเลยนะครับ ชิวหน้าเป็นหน้าซิ่งแล้วนะครับผมนะ <coughs> แล้วก็ ล้อก็สีทองนะครับ โหลดหน้า นะเบาะบาดจัดทรงหล่อๆนะครับท่อ PR2 นี่สวยๆเลยลั่นๆ อาร์มจะเป็นอาร์มมิลลิ่งนะ โช้คหลังจะเป็นไนตอน นะครับคันนี้ทะเบียนครบพรบ66นะครับ นะ ก็คันนี้ใต้ข้างนะใต้ข้างดูสุดนะดูใต้เบาะ นี่ก็จะมีเป็นเรือนตั้งนะครับ นะเรียบหมดครบ คันนี้ผมบอกเลยว่าสวยนะครับสีเหลืองเหลืองสะอื้นนะครับผมก็ท่านใดที่จะปิดเบอร์ก็ถ้าเป็นในเพจคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์เอ้ยถ้าเป็นใน TikTok คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ทักเพจคลิกในแต่งครับผมถ้าเป็นในกลุ่มไลน์ทักหาผมได้เลยครับ ก็นานๆจะมีรถสวยๆแบบนี้มาเนาะก็รีบๆทักมาแล้วกันเดี๋ยวเบอร์จะเต็มครับผมนะโอเคครับเจอใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ